อ้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ ตอนนี้พบกับอีสานบ้านข่อยครับ ในเวลาค่ำๆ อยู่วัดอยู่วาครับ ตอนนี้จะพามาเบิ่งสวนหย่อมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นปลูกไว้ ก็สิมีบักบวบครับ บักลอย บักลอย แต่ว่าของเพิ่นก็สิเบิดแล้วล่ะเพิ่นว่า บักลอยนะครับ ตอนนี้หน่วยมันก็บ่งามปานใดหรอกครับ เพราะว่ามันก็เริ่ม อันนี้แหละครับ เริ่มเซาเป็นหน่วยครับ เซาเป็นหมาก เซาเป็นหน่วย ส่วนบักบวบก็กำลังออกครับ เพราะว่ามันอยู่คนละเครือเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บักบวบครับ บวบ มาพาชมเบิ่งบรรยากาศวัด ตัวนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมมุจลินวิทยาครับ เป็นโรงเรียนของสามเณร มาจากโรงเรียนต่างๆ ที่พ่อแม่ได้ส่งบวชเรียนในพระพุทธศาสนา เพื่อเข้ามาเรียนในทางธรรมและทางโลกสองทางควบไปนำกันนะครับ ตอนนี้โรงเรียนเพิ่นก็ นักเรียนเพิ่นก็กลับวัดกันเบิดแล้วครับ อยู่นี่ก็เป็นกลุ่มเก้าครับ โรงเรียนแผนกสามัญศึกษากลุ่มเก้าครับ ตัวนี้จะเป็นอาคารบูรพาจารย์ เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศซุ้มผักซุ้มหญ้าเพิ่น บักน้ำกำลังออกหน่วยครับ บักน้ำ เห็นบ่ครับ หน่วยบักน้ำ บักน้ำเต้าเด้อครับ บักน้ำเต้ากำลังออกหน่วยออกหมาก ส่วนว่าบักลอยก็หลายอยู่ครับ แต่ว่ามันก็จั่งใดดอก เป็นหน่วยกับหน่วยบ่ใหญ่นะครับ ตัวนี้บักบวบครับ พู้นหน่วยหนึ่งเห็นบ่น้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บักบวบครับ บักน้ำเต้าก็กำลังขึ้น ชมเบิ่งบรรยากาศ โอ้ หน่วยนี้จนแก่ครับ หน่วยนี้จนแก่ มาเบิ่งทางกกบักหุ่ง กกบักหุ่งเพิ่นปลูก ต้นน้อยๆ ก็เป็นหน่วยนะครับ จนได้เอาไม้ค้ำไว้ ตัวนี้ก็เป็นหน่วยนะครับ หน่วยหลายหน่วยอยู่ในนี่ครับ นี่ต้นนี้ก็ดี ตัวนี้เพิ่นปลูกดอกทานตะวันครับ เพิ่นปลูกไว้เป็นสวนเลยดอกทานตะวัน บรรยากาศก็จะยังแดดอ่อนๆ ครับ ยามมื้อแลง ตัวนี้จะเป็นซุ้มผักเพิ่นนะครับ ที่ย่างเข้าไปเมื่อกี้นี่ บูรพาครับ พามาเบิ่งผักสวนครัวเพิ่น อยู่วัดมุจลินทาราม ตัวนี้จะเป็นบัวละพาครับ บัวละพา บัวละพางามๆ งามก็บ่งามปานใดดอกครับ เพราะว่ามันก็เริ่มออกดอกแล้วเนาะ ตัวนี้ผักแพวครับ ใครเคยเห็นในผักแพว นี่แหละครับ เขาเอิ้นผักแพวครับ ใส่ต้มเอี่ยน ต้มนั่นต้มนี่ กินกับก้อยกุ้งครับ ผักแพวนะครับ ส่วนว่าตอนนี้ก็สิพาย่างชมเบิ่งบรรยากาศวัด ตัวนี้จะเป็นเมรุครับ เมรุเผาคน ตัวนี้คือสิบ่มีไผค่อยอยากเบิ่งบ่ได้หรอกเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นอาคารโรงเรียน ตัวนี้จะเป็นโดมใหญ่ โดมจอดรถ โดมพัก โดมใช้งานต่างๆ ครับ เนี่ยก็ยังจะแฮงอยู่นะครับเด้อช่วงนี้ เพราะว่ามันก็ช่วงนี้เป็นเวลาบ่าย 3 นิดๆ ครับ เกือบ 4 โมง นี่ดอกอัญชันครับ โอ้ อยู่วัดเพิ่นปลูกหลายอย่างนะครับเด้อ อยู่วัดเพิ่นมีเบิดซุอย่างซุแนว ดอกอัญชัน เป็นยาครับ เป็นยาชนิดหนึ่งที่รักษา หรือว่ากินให้เป็นยาครับ กินให้เป็นยาเนาะ มาตอนนี้หินเหลือจากการก่อสร้างโรงเรียนเพิ่นครับ พามาเบิ่งปลาบาด เพิ่นเลี้ยงปลาหางนกยูง มีแต่ตัวงามๆ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิพามาชมเบิ่งดอกคุณนายตื่นสายครับ ช่วงนี้มันบ่ทันได้บานเนาะครับเนาะ ยามมื้อแลงมันก็ยุบ ดอกมันก็เหี่ยวลงครับ อ้าว ก็สิบรรยากาศในวัดเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ แจ่มฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ก้อนเมฆ ฝนตกตั้งแต่เช้าครับ ฝนตกมานี่ต่อมื้อกันมานี่ 3-4 มื้อนะครับ มื้อนี้แดดออก ก็เลยว่าถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งภายในวัด